สวัสดีครับท่านผู้ชมในช่วงสายๆของวันอังคารที่ 12 สิงหาคม ซึ่งในวันนี้ก็เป็นวันแม่นะครับ ซึ่งท่านผู้ชมบางท่านนะครับสงสัยว่าปริมาณของฝนชุดใหญ่ที่เป็นช่วงที่พีคที่สุดในช่วงนี้ จะประมาณวันไหน ซึ่งจากการอัปเดตล่าสุดนะครับประจำช่วงสายๆของวันนี้ อังคารที่ 12 สิงหาคม ก็บ่งชี้ไปในทิศทางที่ว่าวันที่พีคที่สุดนะครับก็น่าจะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับเป็นวันแรก เพราะว่าสัญญาณของมรสุมเนี่ยถือว่าจะมีกำลังค่อนข้างแรงและก็ส่งอิทธิพล กับทางช่วงบริเวณประเทศไทยทางตอนบนเห็นไหมครับก็คือเฉดสีเนี่ยจะเริ่มเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งนะครับจากก่อนหน้านี้ที่เปลี่ยนมารอบหนึ่งแล้ว ในช่วงของวันอังคารที่ 12 เนี่ยก็อ่อนกำลังลงในบางพื้นที่นะครับเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาก็อาจจะไม่มีฝนกันแต่พอตั้งแต่วันพรุ่งนี้ครับวันพุธที่ 13 สิงหาคมไปหาช่วงของวันพฤหัสบดีที่ 14 สิงหาคมปริมาณของฝนก็จะกลับมามีฝนเพิ่มฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งทางช่วงบริเวณประเทศไทยทางตอนบน และสิ่งที่น่าจับตามากกว่านั้นครับท่านผู้ชม ตั้งแต่วันศุกร์ที่ 15 สิงหาคมเป็นต้นไป ท่านผู้ชมจะเห็นถึงเค้าลางของเจ้าหย่อมความกดอากาศต่ำ ที่มีแนวโน้มกำลังจะเคลื่อนตัวมามีบทบาท กับสภาพอากาศในบริเวณทางช่วงประเทศไทยทางตอนบน โดยเฉพาะบริเวณทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ จากเค้าลางที่จะเริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็นไปหาช่วงค่ำ และไปหาช่วงเช้ามืดของวันเสาร์ที่ 16 สิงหาคม ท่านผู้ชมเห็นอะไรตรงนี้ไหมครับในบริเวณทางทะเลจีนใต้ ที่กระแสของลมมีการหมุนลักษณะทวนเข็มนาฬิกา แล้วก็กำกับด้วย L1005 นะครับ เจ้าหย่อมความกดอากาศต่ำนี้มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวนะครับ แล้วก็ไปปกคลุมบริเวณทางช่วงเนี่ยนะครับ ประเทศไทยทางตอนบนนะครับจะส่งผลกระทบกับหลากหลายพื้นที่มากมาย ทางบริเวณประเทศไทยทางตอนบน แล้วก็จะปกคลุมเป็นวงค่อนข้างกว้าง ไม่ว่าจะเป็นในทะเลจีนใต้เวียดนามลาวและรวมถึงทางประเทศไทยทางตอนบนของบ้านเรา ฉะนั้นปริมาณของฝนตกหนักและฝนช่วงที่พีคที่สุดนะครับก็ต้องนับว่าประมาณช่วงวันที่ 15 16 17 18 ตามที่เราได้คาดการณ์กันไว้ก็คือตั้งแต่ช่วงกลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปนั่นเองนะครับถือว่าเป็นช่วงที่พีคที่สุด และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาลักษณะสภาพอากาศในประเทศไทยจะเป็นเช่นไรต่อไปเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลยครับเอาละครับท่านผู้ชมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับประจำช่วงของวันอังคารที่ 12 สิงหาคมสวัสดีวันแม่นะครับ วันนี้เป็นเช่นไรกันบ้างพื้นที่ใด ได้รับปริมาณของฝนแล้วตกหนักมากหนักน้อยหนักสะใจเช่นไรหรือว่าพื้นที่ใดที่ยังคงต้องการปริมาณของน้ำฝนเพิ่มก็สามารถเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนรายงานสภาพอากาศกันได้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ของแอดมินกันทุกท่านนะครับกราบขอบพระคุณล่วงหน้านะครับขอบคุณครับเปิดมาเริ่มต้นจากในภาพนะครับแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมมาอัปเดตในส่วนของลักษณะอากาศโดยทั่วไป ในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้ากันก่อนนะครับในประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองแล้วก็ยังคงมีปริมาณของฝนตกหนักในบางพื้นที่นะครับโดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงบ่ายๆของวันนี้เป็นต้นไปไปหาช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำของวันอังคารที่ 12 สิงหาคม 2568 นะครับโดยยังคงมีฝนตกหนักมากในบางพื้นที่กระจายตัวบริเวณทางช่วงภาคตะวันออกนะครับ แล้วก็ในพื้นที่อื่นๆก็ขอให้ประชาชนในพื้นที่บริเวณทางประเทศไทยยังคงต้องระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักถึงหนักมากโดยเฉพาะปริมาณของฝนที่ตกสะสมนะครับซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่านแล้วก็บริเวณพื้นที่ลุ่มนะครับเนื่องจากว่าถ้าเรามาดูบริเวณทางตอนบน ของทางบริเวณประเทศลาวทางตอนบนนะครับก็จะเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทางประเทศเวียดนามทางตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังคงพัดปกคลุมนะครับทางฝั่งของทะเลอันดามัน ประเทศไทยแล้วก็ทางอ่าวไทยด้วยกำลังปานกลาง จึงส่งผลทำให้ในประเทศไทยช่วงนี้ยังคงมีปริมาณของฝนตกอย่างต่อเนื่องสำหรับคลื่นลมบริเวณทางทะเลอันดามันแล้วก็ทางอ่าวไทยตอนบนมีกำลังปานกลางโดยทางทะเลอันดามันตอนบนและทางอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ2เมตรบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรส่วนทางทะเลอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรขอให้ชาวเรือบริเวณทางทะเลอันดามันและทางอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยนะครับอันหนึ่งพายุไต้ฝุ่นโพดุลบริเวณทางมหาสมุทรแปซิฟิกคาดว่าจะเคลื่อนตัวนะครับพาดผ่านบริเวณทางเกาะไต้หวัน และจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณทางด้านตะวันออกของทางประเทศจีนในช่วงของวันพรุ่งนี้ 13 ถึง 14 สิงหาคมโดยพายุนี้จะไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทย จากนั้นเรามาดูคาดการณ์ลักษณะสภาพอากาศในแต่ละภาคนะครับ ทางช่วงภาคเหนือก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณทางช่วงจังหวัดเชียงราย จังหวัดพะเยา จังหวัดน่าน จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดตาก จังหวัดพิษณุโลก และทางจังหวัดเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วอยู่ที่ 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณทางจังหวัดเลย จังหวัดหนองคาย จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดหนองบัวลำพู จังหวัดอุดรธานี จังหวัดสกลนคร จังหวัดนครพนม จังหวัดนครราชสีมา และทางจังหวัดบุรีรัมย์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางช่วงภาคกลางคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ส่วนมาก บริเวณทางช่วงจังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดอุทัยธานี จังหวัดลพบุรี จังหวัดสระบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี จังหวัดกาญจนบุรี และทางจังหวัดราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง บริเวณทางช่วงจังหวัดนครนายก จังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดชลบุรี จังหวัดระยอง จังหวัดจันทบุรี และบริเวณทางช่วงจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-35 องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับ ในส่วนของทางช่วงภาคใต้ฝั่งตะวันออกคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงในบางแห่ง บริเวณทางช่วงจังหวัดชุมพร จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดพัทลุง และทางจังหวัดสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-35 องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงอยู่ประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ทางภาคใต้ฝั่งตะวันตก คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณทางจังหวัดระนอง จังหวัดพังงา จังหวัดภูเก็ต จังหวัดกระบี่ จังหวัดตรัง และทางจังหวัดสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-32 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักในบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากนั้นเรามาอัปเดตในเรื่องของฝนฟ้าจากแบบจำลองนะครับ ซึ่งจากในภาพนะครับแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชม มาอัปเดตเส้นทางของพายุโซนร้อนกำลังแรงโพดุลกันก่อนนะครับ ซึ่งล่าสุดมีแนวโน้มเปลี่ยนทิศทางหรือไม่อย่างไร บางท่านก็อยากจะทราบนะครับ แต่ก็ต้องขออธิบายไว้ตรงนี้ก่อน ซึ่งจากการอัปเดตล่าสุด พายุโซนร้อนกำลังแรงโพดุลลูกนี้ ยังไม่ได้ส่งผลกระทบกลับประเทศไทยนะครับ เพียงแค่จะเคลื่อนตัวนะครับ ลงสู่ทะเลจีนใต้ จากนั้นคาดว่าในช่วงของวันพรุ่งนี้ วันพุธนะครับที่ 13 สิงหาคมเนี่ยจะเคลื่อนตัวพาดผ่านทางช่วงบริเวณเกาะไต้หวันนะครับ แล้วจากนั้นจะเคลื่อนตัวอย่างช้าๆ จะไปขึ้นฝั่งทางบริเวณประเทศจีน ทางด้านตะวันออกนะครับ ซึ่งแนวโน้มแล้วก็ทิศทางเนี่ยก็บ่งชี้ไปในทิศทางที่ว่าจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งทางจีนตะวันออกค่อนข้างต่ำลงนะครับ เส้นทางก็มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย แต่ก็ยังอยู่ในรูปทรงเดิม ทิศทางนะครับ ก็ถือว่ายังคงอยู่ในทิศทางเดิมนะครับ อาจจะมีฉลับข้างทางบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ ก็ ขอให้ท่านผู้ชมนะครับที่มีแผนการเดินทางไปในพื้นที่บริเวณดังกล่าวแถวทางจีนตะวันออกก็ดี หรือจะไปเที่ยวไต้หวันก็ดี ในช่วงวันที่13 14 15 สิงหาคมนี้ประมาณ 3 วันนะครับ 13 ถึง 15 สิงหาคม ก็ขอให้เดินทางกันด้วยความระมัดระวัง แล้วก็ตรวจสอบสภาพอากาศกันให้พร้อมด้วยนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไรกันต่อไปนะครับ หรือว่าแนวโน้มทิศทางเส้นทางของพายุโซนร้อนกำลังแรงโพดุลลูกนี้ จะมีการเปลี่ยนทิศทางหรือไม่นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะกลับมาอัปเดตให้เป็นประจำในทุกๆวันนะครับ ซึ่งในขณะที่ทางประเทศไทยครับ ในช่วงนี้ในวันนี้นะครับ ช่วงบ่ายๆเนี่ยมรสุมจากทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งถ้าหากว่าเราสังเกตจากเฉดสีเนี่ยนะครับ ในวันนี้ก็เริ่มทวีกำลังแรงขึ้น แล้วก็ช่วงที่จะเริ่มมีกำลังแรงมากที่สุดตั้งแต่วันพรุ่งนี้ 13 ถึง 14 สิงหาคมเป็นต้นไป จะเริ่มส่งผลกระทบกับบริเวณทางประเทศไทยทางตอนบน เนี่ยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เฉดสีจะเริ่มเปลี่ยนเป็นเฉดสีเขียวนะครับ 31 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบางพื้นที่กระแสของมรสุมมีกำลังค่อนข้างแรงถึงแรงมาก ก็จะอยู่แถวทางจังหวัดกาญจนบุรีทางราชบุรี และก็ส่วนใหญ่นะครับจะอยู่ทางโซนบริเวณทางภาคใต้นะครับ จากนั้นนะครับ ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าตั้งแต่ช่วงประมาณวันที่ 15 สิงหาคมเป็นต้นไปก็จะมีเค้าลางของกระแสของลมที่มีการหมุนลักษณะทวนเข็มนาฬิกาหรือก็คือสัญญาณการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำที่มีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวมานะครับ แล้วก็มีผลกระทบปกคลุมบริเวณทางประเทศไทยทางตอนบน โดยเฉพาะบริเวณทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือเห็นไหมครับ โดยเฉพาะทางตอนล่างบริเวณทางช่วงภาคกลาง แล้วก็ทางภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนเนี่ยนะครับ จะพาดผ่านมาในลักษณะนี้ ก็จะทำให้ในพื้นที่บริเวณดังกล่าวเนี่ยเกิดการเฉียดสี ของกระแสของลมนะครับ ก็จะทำให้มีฝนฟ้าคะนอง มีปริมาณของฝนตกและฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นในบางแห่งนะครับ ก็ยังคงเน้นย้ำว่าปริมาณของฝนดีงาม หรือว่าช่วงที่พีคที่สุดนะครับ จะเป็นช่วงประมาณตั้งแต่กลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป วันที่ 15 16 17 ถึง 18 สิงหาคมนี้ครับ จากนั้นนะครับแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมนะครับ มาเช็คเรดาร์ปริมาณของฝนสดขณะนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่ามีฝนก่อตัวตั้งแต่วันเลยนะครับ ตั้งแต่ช่วง สายๆเลยนะครับเดี๋ยวเราเริ่มกันที่บริเวณทางช่วงภาคเหนือนะครับ แถวบริเวณทางช่วงตั้งแต่บ้านน้ำพุนะครับก็มีฝนค่อนข้างตกหนักนะครับเป็นฝนที่มาจากทางช่วงบ้านหลักหมื่นทางเชตตะวันนะครับทางบ้านเวียงเหนือทางแถวทางล้องควางทางบ้านแม่ทะแถวทางห้วยกี้นะครับแล้วก็แถวทางบ้านไผ่โทนบ้านบ่อหอยแล้วก็ยับหัวนาบ้านชมพูเนี่ยนะครับก็มีตกหนักกระจายตัวเกิดขึ้นหลายพื้นที่เลยทางโซนบริเวณภาคเหนือนะครับในช่วงสายๆเที่ยงของวันนี้ก็เริ่มมีตกกระจัดกระจายนะครับเป็นสัญญาณดีนะเป็นสัญญาณดีบ่งชี้ไปว่าในช่วงบ่ายเนี่ยเดี๋ยวมีหนักหลายพื้นที่อย่างแน่นอนนะครับซึ่งขณะที่เรากำลังดูกันอยู่นี่ก็เรียกได้ว่านะครับเริ่มมีฟ้าครึ้มๆมาแต่วันแล้วบางพื้นที่มีฝนตกทางช่วงบ้านด้ามทางบ้านกาใสนะครับแล้วก็ใกล้ๆกับแถวบริเวณทางบ้านดอนดันนะครับบ้านดอนดัน แล้วก็ใกล้ๆกับทางวังเหนือทางด้านฝั่งตะวันออกนะครับวังเหนือทางบ้านต้นพึ่ง วังใหม่เนี่ยนะครับก็เป็นฝนตกกระจัดกระจายเนี่ยนะครับทางห้วยไร่ ทางเชียงดาวทางพร้าวแถวทางช่วงบ้านแม่ตันละทางแม่แจ่ม ทางดอยแก้วทางโฮงมาค่าเนี่ยนะครับทางบ้านทุ่งข้าวหางทางวังยาวทางช่วงวังชิ้น ทางสุเม่นนะครับทางบ้านวังลึกทางสวนป่าศรีสัชนาลัยแถวทางศรีสัชนาลัยทางบ้านลำโชคแถวทางบ้านสะพานหินแถวทางบ้านแม่พุทางทุ่งเสลี่ยม นะครับแล้วก็แถวทาง ศรีสัชนาลัยนะครับ แล้วก็แถวทางนาอินนะครับก็เป็นฝนตกกระจายกระจายทางห้วยดัง ทางจังหวัดพิษณุโลกก็เริ่มมีครึ้มๆแล้วนะครับแถวพิษณุโลกแล้วก็มาทางช่วงบึงนารางทาง ตาพานหินทางพิจิตรทางบ้านท่าบัวทองเนี่ยนะครับก็มี ครึ้มๆแล้วก็ปกคลุมหลายพื้นที่นะครับแถวทางเพชรบูรณ์นะครับแถวทางลมสักลมเก่าเนี่ยก็เริ่มมีครึ้มๆแล้วนะครับ เริ่มมีสัญญาณเค้าลางของฝนแล้วนะครับจากนั้นถ้าเรามาดูทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับทางช่วงตอนบนนะครับก็เริ่มมีเค้าลางสำหรับทางตอนล่างนะครับสำหรับทางตอนล่าง ก็เริ่มมีเกาะตัวในบางจุดนะครับแถวทาง จังหวัดนางรองรอยต่อไปหาทางจังหวัดสุรินทร์นะครับแถวทางช่วงบ้านกรวด ทางไพวันน้อยทางบ้านจีกแดกนะครับกำลังเคลื่อนตัวไปปกคลุมทางบ้านเดือพัฒนานะครับ ส่วนทางตอนบนนะครับทางตอนบนแถวทางช่วงบ้านนาคำนะครับทางกุดดูทางกุดน้ำใสทางกุดดอกคำนะครับทางบ้านคำหนางปุ่มทางทับไห่ ทางบริเวณหนองวัวซอเนี่ยนะครับกลุ่มฝนก็กำลังขยายตัวคาดว่าน่าจะถึงทางจังหวัดอุดรธานีในตัวอำเภอเมือง น่าจะถึงนะครับก็เตรียมตัวรับมือนะครับในช่วงประมาณเที่ยงบ่ายๆนะครับแถวทางอำเภอนนวารีก็เริ่มเป็นครึ้มๆนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนบ้านม่วงทางดงมาไฟทางกลางใหญ่ ทางท่ากระถินคาดว่าทางอำเภอท่าบ่อนะครับก็ไม่น่ารอดนะครับ แล้วก็ทางบ้านจอมแจ้งนะครับบ้านจอมแจ้งทางแดนเมือง ทางกุดแคนนะครับทางบ้านบัว แล้วก็ทางช่วงพลบกนะครับทางดงมดแดง ทางจังหวัดบึงกาฬนะครับจังหวัดบึงกาฬคาดว่าน่าจะตกกระจายตัวเกิดขึ้นหลายพื้นที่นะครับจังหวัดบึงกาฬทางบ้านกำแพงเพชรจังหวัดบึงกาฬทางทุ่งสว่างทางชัยพรทางบ้านท่าสิริขันธ์นะครับแล้วก็ทางช่วงคำสมบูรณ์นะครับทางบ้านดอนเสียดนะครับทางบ้านสายทองพรเจริญบ้านทางโค้งพัฒนา นะครับก็มีกลุ่มฝนตกกระจัดกระจายตัวหลายพื้นที่มากมาย นะครับบ้านทุ่งนะครับทางบ้านดุงเนี่ยนะครับ แล้วก็ทางตั้งแต่หนองบัวลำพูนะครับจังหวัดหนองบัวลำพูในตัวอำเภอเมือง ก็เริ่มมีฝนเกิดขึ้นนะครับทางกุดน้ำใสทางช่วงนาคำนะครับนาคำบ้านบ่อทางหนองผักแว่นนะครับแล้วก็ทางคำบง ทางหนองผักแว่นเนี่ยนะครับ แล้วก็แถวทางหนองนาคำทางบ้านนาตาด บ้านหนองแสงทางกุดบัวเนี่ยนะครับทางบ้านหวังเพิ่ม แล้วก็ บ้านหัวภูนะครับก็กำลังมีฝนเกิดขึ้นหลายพื้นที่ทางชุมแพนะครับก็เตรียมตัวรับมือนะครับ ส่วนบริเวณทางช่วงภาคกลางครับภาคกลางเรามาดูทางภาคกลางก็ จะเป็นฝนที่ก่อตัวขึ้นมาเองนะครับแล้วก็จะเป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยก่อน คาดว่าในช่วงบ่ายวันนี้ก็จะมีตกกระจายตัวหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะตั้งแต่ทางช่วงนครสวรรค์ทางอุทัยธานีไปหาทางช่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเป็นฝนตกกระจายตัวนะครับหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีทางชัยนาททางวัดสิงห์ทางบ้านหนองศรีนวลนะครับทางสัพพยาทางชันสูตรทางอินบุรี แล้วก็แถวทางสิงห์บุรีนะครับแถวทาง บ้านสะตาแววนะครับบ้านสะตาแววแล้วก็ทางช่วงศรีประจันนะครับทางช่วงศรีประจัน ส่วนทางกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลนะครับก็อาจจะเป็นครึ้มๆแล้วก็ส่วนใหญ่อาจจะเป็นแดดนะครับอาจจะมีครึ้มบ้าง สำหรับทางช่วงบริเวณภาคตะวันออกนะครับภาคตะวันออกแถว นครนายกเตรียมตัวรับมือนะครับนครนายกเตรียมตัวรับมือทางบ้านสร้างทางบางน้ำเปรี้ยวมีฝนตกหนักนะครับทางฉะเชิงเทราทางบางคล้า แล้วก็กลุ่มฝนแถวทางคลองตะเกานะครับทางคลองตะเกาทางเขาจะเมา ชุมแสงทางแกลงนะครับทางโป่งน้ำร้อนสอยดาวเตรียมตัวรับมือนะครับสอยดาวทางทุ่งขนาน ทางห้วยสะท้อนก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับมีแดดบ้างทางหนองสลุดหนองบอนนะครับทางแดนชุมพรทางเขา บริเวณทางจังหวัดตราดทางจันทบุรีนะครับเริ่มมีสัญญาณของกลุ่มฝน แล้วก็รวมถึงตั้งแต่ทางพัทยานะครับพัทยาระยอง นะครับก็จะเกิดขึ้นทางช่วงปวกแดงนะครับปวกแดงสำหรับทางตัวอำเภอเมืองยังไม่เห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นทางในพัทยาทางสัตหีบหรือทางระยองก็ดีจะเกิดขึ้นแถวทางช่วงปวกแดงนะครับเป็นกลุ่มฝน กระจายตัวนะครับในช่วงสายๆสำหรับมาดูบริเวณทางภาคใต้นะครับมีฝนตกหนักเกิดขึ้นหลายพื้นที่เลยนะครับแถวทางเกาะ2จังหวัดระนองในตัวอำเภอเมืองจังหวัดระนอง นะครับก็ขอแสดงความดีใจด้วยสำหรับคนที่ต้องการฝนทางบางสองราทางหลังสวน ทางท่าชนะทางคุระบุรีทางตะกัวป่าทางพนมทางกระโปงพังงาท้ายเหมืองทางภูเก็ตทางเกาะยาวกระบี่ทางเขาพนม นะครับแล้วก็คาดว่าทางสุราษฎร์ธานีไม่น่ารอดทางควนยูนไม่น่ารอดนะครับควนยูงทางดอนสักทางดอนสนแม่โมกคีรีรอบไม่น่ารอดนะครับน่าจะช่วงบ่ายๆนี่แหละครับ แล้วก็ทางเวียงสาพระแสงนะครับฝนกำลังเข้า นาสารคาดว่าไม่น่ารอดนะครับทางชวางทางทุ่งใหญ่วังหินไม่น่ารอดนะครับ แล้วก็ทางช่วง จังหวัดตรังทางทุ่งส้มปล่อยทางทุ่งนาทางไทรงามนะครับก็เป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับอาจจะมีโปรยปลายบ้างเล็กน้อยทางลำแคลงนะครับ แล้วก็จากนั้นกลุ่มฝนมีอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับกำลังเคลื่อนตัวขึ้นมาแถวทางปากบาลานะครับแล้วก็คาดว่าน่าจะถึงทางหัวควรนะครับอาจจะเป็นปล่อยๆแล้วก็เป็นฟ้าครึ้มๆนะครับในช่วงบ่ายเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับและนี่ก็คือปริมาณของฝนทั้งหมดเอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวในประมาณช่วงบ่ายๆเย็นๆเดี๋ยวแอดมินจะกลับมาอัปเดตให้ใหม่ในคลิปถัดไปหากว่าท่านใดที่ฟังแล้วเห็นว่ามีประโยชน์นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดเลยทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับผมแอดมินรุตสิทธิคนจนก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ